สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านรุตเต็มอุเมรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครนนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับขอบเขตของการพึ่งพาตะวันตกของยูเครนว่าความช่วยเหลือจากพันธมิตรของยูเครนซึ่งเป็นพื้นฐานของความช่วยเหลือที่สำคัญเรามีการจัดการกับอาวุธยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์ทางทหารร่วมกับสหรัฐยุโรปกลุ่มความช่วยเหลือด้านความปลอดภัยในยูเครนศูนย์ประสานงานผู้บริจาคระหว่างประเทศซึ่งเป็นสัญญาจัดซื้อและโลจิสติกเราพึ่งพาพันธมิตรมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รุตเต็มอุเมรอฟกล่าวต่อว่าสำหรับเป้าหมายหลักของยูเครนในปีหน้าก็คือยูเครนนั้นต้องการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศและได้รับความมั่นใจว่าปฏิบัติการทั้งหมดที่วางแผนเอาไว้สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับการดำเนินการโดยปฏิบัติการเหล่านั้นอาจรวมถึงการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียด้วยอาวุธพิสัยไกลเราวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้วตอนนี้เราแค่ต้องการการสนับสนุนจากพันธมิตรของเราโดยเฉพาะเรื่องของการเงินขณะเดียวกันนั้นประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐได้มีการประกาศให้การช่วยเหลือทางทหารมูลค่า แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่ยูเครนโดยโจไบเดนได้ประกาศเรื่องความช่วยเหลือทางทหารระหว่างการประชุมกับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนบอกว่าเพื่อส่งเสริมแผนชัยชนะของโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้โดยเงินทุนดังกล่าวได้แบ่งเป็นเงินรวม สองพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐภายใต้โครงการการช่วยเหลือด้านความปลอดภัยในยูเครนของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนซึ่งอนุญาตให้รัฐบาลซื้ออาวุธสำหรับยูเครนจากบริษัทต่างๆแทนที่จะดึงมาจากคลังแสงของสหรัฐและอีกส่วนหนึ่งนั้นคือเงินจำนวน ห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐภายใต้โครงการเบิกจ่ายงบประมาณประธานาธิบดีซึ่งกลไกดังกล่าวช่วยให้สามารถจ่ายเงินให้กับผู้ผลิตอาวุธและเบิกจ่ายอาวุธได้โดยตรงจากคลังแสงของกองทัพสหรัฐอย่างไรก็ดีเงินจำนวนดังกล่าวจะหมดอายุลงในช่วงปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดปีงบประมาณของสหรัฐซึ่งทางทำเนียบขาวได้ตั้งความหวังว่ารัฐสภาสหรัฐนั้นจะอนุญาตให้มีการขยายระยะเวลาจัดสรรงบช่วยเหลือบางส่วนออกไปให้เกินกว่ากำหนดเส้นตายในสัปดาห์หน้าแต่ล่าสุดนั้นรัฐสภาไม่ได้มีการผ่านเรื่องนี้แต่อย่างใดทั้งนี้ความช่วยเหลือดังกล่าวยังรวมถึงการจัดส่งระเบิดร่อนนำวิถีแม่นยำชุดแรกที่เรียกว่าอาวุธระยะประชิดซึ่งมีพิสัยการโจมตีสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรโดยขีปนาวุธพิสัยกลางนั้นจะทำให้ยูเครนมีอาวุธและสามารถโจมตีในระยะที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ทางกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้นยังจะจัดทั้งโดรนและระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตเพิ่มเติมให้กับยูเครนอีกด้วยรวมถึงจะมีการสนับสนุนการฝึกอบรมนักบินเพิ่มอีก สิบแปด รายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ